ลามุอะลัยกุมตุลลอฮ์บะเราะกาตุฮ์ ขึ้นโดยใช้เงื่อน prusik นะครับหรือ prusik อ่ะ ผูก ถูกต้องเรียงตัวกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นแกร็บแกร็บแบบรัดนะ เมื่อกี้แกร็บแบบหัก
ใช่ครับ
มันหักเชือกใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่
อันนี้แบบรัดโอเคพร้อม
พร้อมครับ
ดึงขึ้นตึงเลยครับอย่าให้มันหย่อนไปเลยรักษาตึงตลอดเวลา
ถึงไว้ถึงไว้เออนี่เป็นเป็นคู่เออ แจ๋ว
พลาดหน่อยพลาดหน่อยขึ้นบันไดพลาด
ยังยังยังไม่พลาดไม่พลาดไม่พลาด
ขึ้นบันไดพลาดขึ้นบันไดพลาด
ไหวเลยเนี่ยไหวเลย
อันนี้พลาดอันนี้พลาดจริงอ่ะ
อันนี้ไม่แก้อันนี้ของจริง
เอออันนี้ก็บันไดพลาด ไปไปไปทำงานต่อ
อ้าว ทีนี้ก็ทำงานต่อได้นะไม่กระชากนะถูกต้องนะครับขึ้นมาทำงานต่อได้ ทีนี้สิ่งที่นะครับผมได้ถ่ายทอดให้พวกเขาเนี่ยก็คือ ไม่ใช่การ โรยตัวหรืออะไรเล่นนะ อย่างเดียวก็คือทำไงไม่ให้ตกถูกต้องไหม
ครับ
วิธีเดียวเลยทำไงไม่ให้ตกแค่นั้นเอง
ครับ
ตั้งแต่ตอนขึ้นจนถึงตอนลง ขึ้นอยู่ข้างบนแล้วก็ลงมาไปครับพี่ ปีนทำงานปีนทำงานใช้สองมือสามคำนะครับสามคำ ปีนทำงานใช้สองมือนะ
ตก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 
ไปทำงานสิครับไปทำงานจะตกอะไรบ่อยจังอะ
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ทำงานทำการเลยหรือไงจะตกบ่อยจังเลยเนี่ย
เอาเยอะบอย
ไปมือไปมือไปมือ
ทำงานทำงานถ่ายรูปหน่อย
มาอ่า
อ่
ถ่ายรูป
อ่า
า
ไม่ถ่ายให้พี่อะถ่ายให้พี่หน่อย
อ่าไม่มีถ่ายรูปเลยเหรออ่ามีถ่ายรูปไปแล้วนะมีน้องๆน้องปลาถ่ายรูปไปแล้วนะครับ อ่าพร้อมลงยัง
พร้อมครับ พร้อมคือไม่ต้องลงแต่อะไรลูดลงมาเลยอ่ะ
แบบฉันหลงนะวืดลงมาเลย
คล้ายๆคนลงหน้าผานะ
คล้ายๆกัน
บันไดได้ทบแน่ ได้สามเดือนนี่